น้องมะพร้าวจอมเปิ่นตอนหัวหน้าห้อง เทอมนี้ครูจะให้เลือกหัวหน้าห้องคนใหม่ มีใครอาสาบ้าง เงียบ ถ้าไม่มีใครอาสาครูจะเลือกเองนะ
อย่าเลือกหนูนะ
ไม่มีใครอยากเป็นหัวหน้าห้องเลยเหรอ งั้นครูจะเลือกหัวหน้าห้องแล้วนะ มัดซีอยากเป็นค่ะครู
เปล่านะแพร
สุดยอดมากเลยแพร งั้นใครให้มัตซีเป็นหัวหน้าห้องยกมือขึ้น งั้นก็ขอฝากห้องด้วยนะมัตซี
ทำไมทุกคนทำแบบนี้
มัตซีเป็นหัวหน้าห้องหนึ่งทับสอง
สวัสดีค่ะ หัวหน้าห้องค่ะ
งานหลักๆของมัตซีคือนำกล่าวสวัสดี
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
รวมการบ้านส่งอาจารย์ เอางานส่งที่ห้องพักครูนะ
ค่ะ
ลบกระดานดำ ปิดไฟหลังเลิกเรียน
ฉันจะตั้งใจทำหน้าที่หัวหน้าห้องให้ดีที่สุดค่ะ
งานเธอนี่มันหัวหน้าเบ๊จริงๆนี่เอง ทำหน้าเบ๊จริง มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ